เดี๋ยวมันต้องเอาตัวนี้ออกเพราะว่าสูตัวนี้มันต้องติดกับตัวรถเพราะว่าฝาปิดท้ายเนี่ย
เจอแก๊งวัยรุ่นใหญ่ครับผมพี่น้องเปิดเขาบอกไปเนาะ ลูกสีพ่อใหญ่มา ครูตองครูตองสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ครูตองมันนี่ลีเนาะ อืมเจอลุงสี พ่อหมานพ่อใหญ่มา พ่อหมานสวัสดีครับพ่อหมาน พ่อหมานสวัสดีครับ
ดีว่าดี
ป้าดเจอแก่งใหญ่เลยตัวทีนี้ตายเลยวันนี้พ่อใหญ่มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอแก่งใหญ่เลยวันนี้ตายเลยครับปัจจุบันพี่น้อง
แกงไว้ดึก
ให้สิ้นสองตอน
ว่าว่าท่านมี ตอนนี้รับรอง เดี๋ยวออกเดี๋ยวนี้แหละ
ไอ้ครูตองครับผมปล่อยอีหลีบ่นี่ ปล่อยอีหลีนะ แมนบ่เท่าไรเท่าไรเท่าไรเอาว่ามา
หกหก
หกนะโอ้หกแสน
เขาจองแล้ว
หกแสนหกหมื่น
หกหมื่นครับ
หกหมื่นหกหมื่นซื้อๆเขาหลอนกลมกลม กลมกลมๆครับพี่น้อง
ต่อ ต่อได้อยู่
บ่ได้
เครื่องหนึ่ง ต่อได้ห้าพัน
ขัดเจ้ากะ
เพราะว่าลงทุนไปหลายว่าที่ให้เขาไปซ่อมเองตอนแรกมันไปซ่อมเปลี่ยนอะไรหมด
ติดเครื่องชึงแล้วป่ะครับนี่
ฮะ
ติดเครื่องชึงปึ้งมึงเลยมันวะ
ขึ้นอยู่แต่ไปบ่ได้
ตึ้งตึ้ง
หกหมื่นครับผมไส้โคน
เออรับบ่ได้
ไส้โคนไส้โคนไส้โคนไส้ไส้โคนวะครับนี่
อัน อันนี้แหละใช้โคตรละนี่ L สองร้อย
โอ้อะไร วัยรุ่นท่มเราเอิญมายังครับผม เอิญมาถอดหลังคาออก ขายเป็นรถซื้อๆว่าซั่นหลังคาไว้ขายลูกชิ้น
ขี่มาจะพุ่นเนาะมาจอดจอดกับยางแตกเลยบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยคุ้มอยู่ครับผม
เฮ็ดหมู่บ้านเรียบร้อยก็ถอยออกมาสิมาล่าง
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ แบตใหม่กองโซล่าใหม่
ไฟมันบวาง
ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
ว้ายคุ้มคุ้มคุ้มพี่น้อง
นั่งหายาก
คุ้มอยู่พี่น้องคุ้ม
แบตก็สองพันกว่าแล้วเนาะ
แบตพันสี่ สองพันสี่
แบตพันสี่อยู่ไสมีพ่อใหญ่ แบตลูกบอกใหญ่
ง่ายกับทางตัวแบบง่ายกับง่ายคือ
อ่าเดี๋ยวนี้เขาก็ติดแล้วเนาะ
เอายก
เออยกจะได้เบิ่งมันเรียบร้อยก็ตี บ่ถอยถอยเข้ามาพี่ลากลงเลยนี่ มันสิหามเอา
รุ่นนี้รุ่นนี้ผาแดงบ่ครับจันจอง
ผมหูเรื่องรถเด้อ
ตัวนี้มีซิวไส้โคนพ่อใหญ่
เออไส้โคนตัวนี้มิซูไส้โคน
ตัวนี้ใส่โคตร L สองร้อย โซล่าได้ตัวนั้นเนาะ นี่ก็สองร้อยโอ้ตัวก็โซล่าคือกัน
ตัวนี้ไม่สิ้นเหมือนจันตอง
โซล่าครับ
โซล่าเลยเนาะ พวก L นี่มันสองร้อยมันโซล่าหมดแหละ บ่แม่นนี่ดัดสันรุ่นเก่าๆหยัง รุ่นพันสองนั่น
อืม
จักพันหยังกับบุหูรวมตัวนี้
ตัวนี้มิตซู
ถ้าแม่นดัดสัน
มิตซูมิตซูไซโครน ไซโครน
นิสสันนิสสัน
โอ้แหนบ แข็งปก
แต่บ่เก่งเรื่องบ่ฮู้จักเฮ็ดดอกแต่ฮู้ยี่ห้อมัน
แนวห้องที่ก็ทำนี่แหละ
มันคือบ่ออก
เออจานตองเราว่าหกหมื่นมีให้ให้เพมาว่ามีคนจองบ่ครับ จานตอง จานตอง
ครับ
ให้
คนเว่าเลยจองจองเห็นผู้สาวว่าคนถามหลายอยู่สั่นจักผู้ใดถามคือบ่มาถามเจ้าของ
แต่สีจองไว้ก่อน
โอ้สุดยอดพ่อเอาอยู่ครับพ่อเอาอยู่
บ่จองไว้ซื่อๆ
เออเดี๋ยวเพิ่นว่ามันสี่สิบหกสิบห้า
ไหนมันคือบ่ออกมันหมดหรอ
สิบหกเรื่อยเนาะ
พ่อใหญ่มาครับ ขึ้นมางเลย ถอดบ้านเบิดเลยวะเอาเอาเอาเพิ่นว่าพูดพูดพูดตั้งนี่น็อตเลือดเต็มอยู่ พูดไหมขาลังเพลงพูดไหม
บ่มีบ่ได้
เอ้ยบ่มีจังได
โอ้ครับ
โอ้ยโอ้ <laughs> จะฟรีโต้พุ่นน่ะ
หัวแต่มัน ห่วย
ตัวนั้นมันเชื่อมกับทั้งหน้ามันเลยมั้งตัวนั้น
อ่าบ่น้องเอาไว้บ่ครับเนี่ย ห้าหมื่นบ่ได้ครับผมผู้ต้อง
บ่ ขาดทุนเลย
ขาดทุนบ่
ครับ
โอ
สาม้หมื่นห้า
ผมไปเปลี่ยนมาหลาย ตอนแรกผมว่าสิขายแค่ สามหมื่นเองสี่หมื่นเอง
คือบ่ออก
ให้ไปส่งเอง ว่าได้ก็ซ้ำไปซ้ำซ่อมให้แหละ
อ๋อสมัยแล้วสมัยเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหยังเรียบร้อยเดินไฟก็หาพันตัวเลย จอดเดิน
เครื่องเสียงเครื่องเสียงกระแทมนั่นบ่ครับ
ไผ
เครื่องเสียง
เสียงบ่มี
บ่
กระถอดตัวนี้ลงเด้บ่ได้เอาขาย
อ๋อ
ก็มีแต่นั้นแล้วอยู่ทางใน
อะไรครับ
แต่มันเสียหรือบ่เสียบ่เบิ่งดิ
เครื่องเสียงนะ
บ่ไอ้อีหยังวะน่ะบ่ฮู้แล้ว อันนี้ซื้อมาก็หลายอันนี่นะอันนี้ก็สองอันพวกอีหยังมัน
โอ
ที่มันติดในรถนั่นก็ตู้หนึ่งแต่ละตู้นี่บ่ให้
้
โอ้ยบักเด่นก็บักข้ามมาตี เมาจนเป็นบ้าหมดตั้งสองหมื่นกว่า
ที่ตู้
แต่มันบ่ทันหมดไหนมันมีถอดออกอยู่อันหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมกับบ่าวหนอง
แจ เบอร์เดียวกันนี่ว่า
watcharakonsoyjit ครับผมนี่อยู่บ้านผู้ตองที่บารมีครับผม
พอมีอันละเบอร์ มีแต่ครีมนะ
เอาที่ก็ได้
เนี่ย
เออมันสิงัดออกตัวไปเชื่อมติดตัวนั้น
เอาเอา
โอ้
เดี๋ยวลุงทีเดี๋ยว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 
พวก ออกแล้วออกแล้ว
หรือเอาแล้วนะ
ถึงแล้วถึงแล้วบอลบ่เกี่ยวกับตัวนี้ตัวนี้ตั้งหากนี่นะ แต่ตัวนี้แม่นบ่นี่ โอ้ยใส่แม่นอีกแล้วนะมองนี่
แม่นล่ะเนาะ โอ้บ่แม่นมันหลุดแล้วบ่ มันหลุดแล้วตัวคางนั่นเนี่ย
รุดแล้วแต่ว่ามันขาดตัวนึง
บ่บ่ค่า
นี่นี่นี่หมดแล้วพอแล้วมันหมดแล้วมันบ่หลุดบ่ตัวนี้
อยู่
เออหลุดแล้วพอบ่ต้องตัวนี้บ่ต้องเอาออกหันเอาออกตัวนี้มันก็ตกว่ะ
ติดบ่ล่ะ
ติด
พี่เขาเสื่อมใส่กระบะ
เออเชื่อมใส่กัน
พี่เขาเสื่อมใส่พวก
หลังคามันนี่
นั่นแหละสิเอาโครงราคาออกตัวนี้มันหลุดแล้วบ่แม่นบ่นี่
ยังยังยัง
บ่ถอยออกอืม
เออยังน้อยนึง เดี๋ยวตัวนี้ต้อง มันน้อยนึงไปเชื่อมมันก็ยังยาก
อืมรถวัยรุ่นเพิ่นครับผมเจอมาสั่งรื้อ
โตต้องดึง
สองข้าง
เชื่อมสองทางคนเดียวไป
มันมีสกัดอยู่นั่นมีตัวแหลมๆ
ตัดนี่อย่างมัน
เกียร์มั้ง
ดีบ่นี่
ตัวนี้ก็ได้
โอ้ยตัวนี้ก็บ่
ตัวนี้ละตัวนี้
บ่อยู่ดอก
ทางเทิงมันหลุดเลยเด้
บ่เอาไปทางเลยมันก็รุดเอาตัวนี้
อู้เอาไปทาง
เอามานอนตัวนี้เบิ่ง
ไปทางจั่งใด
บ่แม่นเอา
บ่บ่ได้สู้ตัวนี้บ่ได้
เออเอาไปทั้งสองอันเบิ่ง
ได้อยู่บ่ไงบ่ได้เด้
หัวหัวสกัดตัวนี้แหละ
มันกลมมันบ่อันนี้ดอกมันบ่อยู่
โตกระบะมันออกนี่นะ
หกหมื่นครับพี่น้องหกหมื่นของครูตองผมสนใจทักมาครับผมมิตซูไซโคน
แว่นบ่มี
บ่
นี่ต้องตีไปทั้งพี่
มิตซูไม่ใช่ฟ้าแดงแต่นี่ซันฟ้าแดงนะพอเนาะ
จ้าบ่ฮู้
ตัวนี้มิซูมิซู
เรื่องยี่ห้อรถบ่ฮู้
ตีไป
เอาทางนั้นนำ ใจเดียว
ไปใส่ก็เละ
ได้แล้วได้แล้ว
เออตีมันสอดแล้วงัดขึ้น มันนี่มันตีทั้งพี่ นี่ตีทั้งพี่ไป
อันนี้บ่ต้องกระบะรถ
อืม บ่นี่ตีตัวนี้นี่
บ่เอาตัวนั้นแล้วมันแล้วมาตี
นี่ตีตัวนี้เอามาเบิ่งเบิ่งทางนี้เบิ่งมันบีออก
ยังว่าแต่หลังคามัน
แต่ถ้ามันบีออก
ถ้าพุ่นมันออกแล้วต้องมาตีทั้งพี่
ช่วงล่าง
ตาสี
อู้แหนบบักหนาเลย
นี่มาตีหมองนี้นี่
บ่แม่นตัวนี้บ่ต้องกันยังวะ
บ่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่มัน
หลังคามันตั้งหาก
พร้อมโอนครับผม
ติดอยู่แจน
เอ้า แต่ยังว่าหลากลงไปย้อนลงนี่อีก
โอ้
บ่ได้
เอา
ได้ปะ
เอาโอ้โอ้หัวหน้า
เอ้า
หอบหอบย้อนหอบย้อน
ยางซื้อแยงแยง
หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นของครูตองครับ
โอ้ย บ่ต้องมุ่งหรอกเอาแต่ศาสตร์มา
จัดให้เราเลยด้วยครับหกหมื่นนี่ เราบ่ขอหยังหลายดอกก่อนกลมๆนี่
บ่รถ
หกบาทหกบาท
รถคันนี้เต็มที่ สตาร์ทไว้สามหมื่นห้า
สตาร์ทไว้สามหมื่นห้ามีเงินเติมน้ำมันบ่สตาร์ทไว้
เอาสตาร์ทไว้สามหมื่นห้าเนาะ
พอใหญ่
วันนี้ก็ เวลาเราสิไป
ติดแม่นล้อมา
จบเกมครับ
เสริมนั่นเสริมนี่เนาะมันก็ต้องไปสี่หมื่นห้าหมื่นไป
เรียบร้อย
โทษเปลี่ยนไป
ปิดไว้เลยอย่าเฝ้านี่ล็อกได้บ่
ติดบ่ได้สุบได้บ่
คล้องเลยเลย
เราขายกับเขาครับวหันนี่
ติดเครื่องดับบ่ได้ก็งงคือกันละสร้างได้
ของบ่อยู่ดอก
ผลมันเลย พอสองตันหู
แหนบเลยครับลุงแหนบเลย
บ่อยู่เพราะว่าฝา
บ่ได้
ครับ
มันไปทับคุณ
รุ่นนี้แห้งได้นี่สองพันห้าได้นี่ โอ้สองพันสอง
โอ้ยแหนบ แหนบหลายก็เลยบักตี้อีก
สองพันสองได้นี่แข็งได้รถ
บักตี้มันขนสามตันเนาะ
สู้รุ่นนี้
สองพันสองเป็นไง
แข็งอีหลีกระบะเขานี่แข็ง
โอ้ปานนั้นว่าหันว่าสามหมื่นห้าตอนนี้ลดเหลือสองพันสองแล้ว
บ่กระบะเขาอันยี่ห้อเขา L สอง
มิตซูเอลไซโคนสองร้อย
L L สองร้อย แต่ว่า โอ้บ่อยากพากว่ะ
มาทางครับพี่น้องโอ้ย เอิดมาเมื่อยจัง
เฮ็ดห้องนอนก็ดีเลย
เดี๋ยวบอก
อย่าไปเฮ็ด
อันนี้เล่าก่อน
เงี้ยเงี้ยบักยางยังเฮ็ดเป็นล้านเนี่ย
ได้ยังว่าปิดกุญแจบ่ได้
เอาเลยครับ ติดเครื่องพาไป อ่าเอายาเติมกำลังให้ วัยรุ่น
แล้วขอยืมกุญแจในตลาด
แน่นแล้วครับแน่นแล้วคุณท้อง
แน่นแล้วแต่ว่ากุญแจรถมันอยู่นี่
อ๋อ <laughs> เจอได้กูโอ้ยเห็นไปของห่างเนาะ เอากุญแจรถไว้ได้กู โอ้เครื่องไหม
มันว่าง
สุดยอดเลย
ว่าท่านเยือง
เนาะลุงสีเนาะจัดไปลุงสี
โอ้ย
ช่วยบอกว่าแบบ
บ่ได้หากุญแจรถไว้
อายก่อนนะ
เอาให้เล่าคือต้องรถให้เล่านี้ ลุงสีไหม
มันบ่ได้ซ่อมแพงบ่ว่าเลย
อ๋อ
เปลี่ยนหรือเปลี่ยนอะไร
อะไรบ่ว่าเนาะ
แบตก็ไม่หยังก็ไม่หมด
ค่าสร้างอีกกันเนาะ
ล้อก็ไม่อีก
คือบ่เปลี่ยนกระบะ
เฮ้ยเฮ้ยบ่ต้องไปกลัวนั่นหรอกแนวนี้มันหมดละ
บอกแล้วว่าเราสิขับรถไปไปไปไอ้เทสเทสเทสร้านค้าไปไง
อย่าอย่า
คอยบ่ได้ตัวนี้มันบ่ล็อก
เอามอไซค์ดีกว่าซาเล้งไปดีกว่า
บ่แม่นว่าเฮ็ดใส่เด้
บอกเราสิติดเครื่องเราสิติดเครื่อง
คอยบ่ได้
แต่ความรุนแรง
เออต้องใส่ความรุนแรง
เอาซาเล้งไปดีกว่าอย่าไปใส่เด้อแนวนั้น
อ่า
เอ้าคือบ่ปิดตัวน่ะบ่เป็นหยัง
ปิดแล้วไว้เดี๋ยวก็ยัง
บ่ บัดไทย
อ่ะเปิดไว้ไปแล้วครับบ่มีหยังรถดอก
คิดได้ดอกครับ
ผู้ใดสิขับ
ค่าโซมันค่าโซ
คือบ่ให้เฮาขับวะ
พอใหญ่บ่ต้องดอกลูกสีบ่ต้องลูกสีออกมา
ออกออก
ค่าโซครับค่าโซ
ลง ตัวลงมา
พอใหญ่บ่ต้องเลย
บ่ตอกจังได๋สิเลี้ยง
แล้วมันสตาร์ท ปั่นอยู่บ้านอะไร
โอ้ แน่นปึกแน่นปึก แน่นปึกแน่นปึก
โอ้คือน้ำรองบ่มั่นใจ รถรุ่นนี้ทนอีหลียอมรับเลยกระบอกก็แข็ง
ไปอยู่ข้างหลังบ่
พอใหญ่ลองก็ปั่นตีเบิ่งกันว่าบ่ทนทนแห้งดีเลย
มันแข็ง
เปิดเปิดไฟเลี้ยวเบิ่ง
แข็ง
มันเปิดแล้วมันนั่นมันแจ้งอยู่
ไฟกระพริบสิ
นั่นนั่นได้อยู่ได้อยู่
หกหมื่นครับผมคือของเราอยู่ เนาะพ่อเนาะ โอ้ยมีเงินพอเอาอยู่
อันนี้ที่ละ
ใครบอก
ถ่ายรูปเรา เราว่าใจหก
บ่
เอาเอา
มาแจ้งเฮารถรุ่นมันเฮาเกียร์มาหมดแล้ว
ไปหาสายไปไงทุกมือนี่ที่มือเขาเฮ็ดเป็นเลยแสนกันเอาเอาแต่โค้งซื้อก็ยังสองหมื่นสามหมื่นแล้ว
เออ อีแตนยังซื้อสี่หมื่นอยู่นะ อีแตนของ
โค้งเล็กโค้งเล็กเราตันใดพ่อใหญ่
เออ
เครื่องก็ดีๆเองเห็นหรอ
เครื่องนี่มันเป็นเป็นอีซูก็ได้เลยรุ่นนี้
ใส่อันใดก็ได้หมดครับผมให้ที่มีเงินซื้อเครื่อง
มันไม่สู้
อันอีซูอยู่แต่เป็น
มาทานครับผมพี่น้องโอเคเนาะ
เครื่องอีซูก็ได้
เอาเตรียมตัวด้วยครับซื้อมาเลยหกหมื่น บ่มีหัวคิวบ่มีหยังครับผมมาจ่ายกับเราเองโหลดคุณตองกัน
แต่สีสีเอาอยู่เขาจองไว้ซื้อ
บ่
จองไว้บ่มีเงิน
แต่ว่าสูงสุดบ่เกินห้าหมื่น
แต่ขั้นนี้เฮาแหละครับก่อน ล็อก
แม่นบ่เนาะ
คนเขาคนน้ำ
แต่เราจะเฮียนนำบ่กล้าครับ
ลุงนะครับ
เนี่ย
ของแท้เลยเนาะ แต่ก่อนแต่ก่อนขายกับเขาว
แต่รถมันนี่เฮาขับมาหมดแล้วแหละ
เป็นหมดทุกอย่างหักบ่กล้าปานใดเนาะ
บ่คุยซื้อบ่มีรถเจ้าของเลยบ่กล้าไป นับแต่บักหวานอีตี อีหยังโคชกน่ะ
โอ้โห
นี่แหละกับไผเนาะ
มาแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้
มันบ่แม่นคนละรถ
บอกยางแห้ง แมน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  เปิดเต้ดังครับไปเปิดเต้ดังกับหมื่นกว่าแล้ว เปิดเต้ดังนี่ถือว่าหมื่นกว่าเลย
บ่ รถมันอยู่ในรุ่นของมันคือกันเด้บ่แม่นว่า มันสิใหม่ทำใดก็ช่าง
บ่
เฮาเคย
เราใส่หัวฉีดไอ้นี่ไม่ได้
เฮาเคยเบิ่งโซเชียลมาแล้ว
กรองน้ำมันไม่ได้
พวก มิพวกอิซูซุ
เดี๋ยวผมลองขับเบิ่งกระหูดอกว่าราคาส่ำใด
สี่ประตูนี่
เนาะลุงเนาะ ลองขับเบิ่งกระหูเลยว่ารถราคาส่ำใด
สูงสุดบ่เกินห้าหมื่น
นี่แหละก็จะ
ใดของเราอยู่
อีสุดีแม็กบ่
บ่ทุกทุกทุกได้หาหมื่นเลยนะ
แต่ อาน้อง
หาหมื่นมาลุงไปสี่หมื่นหาไป
นั่นแหละ
น้อง
เดี๋ยวผมขึ้นครับเบิ่งโอ้พุ่น
เออสี่หมื่นห้า
น้อง
มาแล้ว
รถรถอาเทพ
ผมว่าโลไปถอยบางนั้นรถฟรี คันบ่เสือ อีหลีครับ
อาน้องรถอาเทพนี่พ่อใหญ่เสียเอาไว้เลยเลย
เอาไว้ที่เพลงส่งกว่าต่อ
สงหมดต่อก็สิเป็นหยัง
ก็สิเป็นหยัง โอ้
รถคันนี้สิเอา
มาแล้ว
คือสิเอาไว้ถ้าไทย
โอ้ของแท้
แต่รถคันนี้สิเอาแต่ว่าอย่าไปเล่นมันเถอะเด้อ
ต้มบอกบวบเลย เออเข้าไปอีก
เงินนั่นกูจ่ายมากูสิให้ไว้ไทย
แต่ต่อเราได้อยู่
บ่สิให้ยายจวน
ส่งทางไว้รุ่นครับผม